สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญานะคะ ก็จะมาในบทเรียนของวิชางานเกษตรนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์การเกษตรค่ะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างหนึ่งอย่างนะคะนักเรียนอาจจะยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในบทเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เช่นเดิมค่ะ มาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็นำความรู้ไปตอบคำถามต่อไปนี้ได้นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะหนึ่งนะคะ อธิบายการใช้งานนะคะ และการเก็บรักษาเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างปลอดภัย สอง เลือกใช้เครื่องมือและอุปกรณ์การปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้เหมาะสมกับงาน สาม นะคะ เห็นประโยชน์ความสำคัญของการใช้อุปกรณ์การปลูกไม้ดอกไม้ประดับและเก็บรักษาได้อย่างถูกวิธี ค่ะหัวข้อแรกที่เราจะเริ่มเรียนคือเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็อย่างที่นักเรียนรู้กันนะคะ นอกจากการเตรียมพันธุ์พืชดินปุ๋ยแล้วก็น้ำแล้วนะคะ ยังต้องเตรียมเครื่องมือนะคะ และอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการใช้งานด้วยนะคะอ่าก่อนเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ชนิดแรกนะคะ ที่นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ อ่า ก็คือบัวรดน้ำนะคะ เหมาะสำหรับใช้รดน้ำนะคะ ต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ บางทีก็จะมีทั้งแบบพลาสติกแล้วก็โลหะนะคะ ต้นเวลารดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กอ่ะก็จะใช้รดแบบเขาเรียกว่าไงพวกต้นอ่อนหรือก็ต้นกล้านะคะ การใช้งานให้เติมน้ำลงไปในอ่าในในฝักบัวของเรานะคะอ่าในบัวรดน้ำนั่นเองนะคะ ในปริมาณที่ตนสามารถยกถือได้ด้วยแล้วนะก็จับหูหิ้วรดน้ำต้นไม้นะคะ โดยใช้ปลายฝักบัวห่างจากต้นไม้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ การเก็บรักษาก็คือนะคะ หลังจากใช้งานทุกครั้งนะคะ จะต้องเทน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างเก็บให้เรียบร้อยนะคะ โดยคว่ำหรือแขวนให้เป็นระเบียบนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สอง อ่านักเรียนเห็นรูปแล้วนะคะ น่าจะเดากันได้นะคะ ถังน้ำนั่นเองนะคะ ถังน้ำมีนะคะทั้งชนิดที่ทำด้วยสังกะสีแล้วก็พลาสติกนะคะ ใช้ตักน้ำรดน้ำต้นไม้ที่โตและแข็งแรงแล้วนะคะ โดยตักน้ำจากบ่อหรือสระน้ำเนี่ย แล้วก็ใช้มือวักน้ำนะคะ จากถังนะรดในใส่ต้นไม้เรานะคะ ไม่ควรสาดน้ำใส่ต้นไม้เล็กๆนะคะ หรือพวกต้นอ่อนนะคะ เพราะจะทำให้ต้นไม้หักล้มหรือโยกคลอนได้นะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ควรล้างทำความสะอาดนะคะ คว่ำให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเหมือนกันเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปก็คือสายยางนะคะ ควรใช้สายยางที่มีหัวฉีดนะคะ เพื่อปรับระดับความแรงของน้ำได้นะคะ ต่อปลายสายยางเข้ากับก๊อกก๊อกน้ำนะคะ ถือปลายสายยางที่มีหัวฉีดรดน้ำต้นไม้ โดยให้น้ำที่ไหลออกมานะคะ ก็มีลักษณะคล้ายฝนตกหรือกับการใช้บุเหมือนกับหรือไม่ก็พวกเหมือนบัวรดน้ำอ่ะที่มันเป็นสายออกมานะคะ ไม่ควรใช้แบบว่าไม่มีหัวปรับ เพราะว่าถ้าไม่มีหัวปรับเนี่ยต้นไม้อาจจะช้ำได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเรามีหัวปรับเนี่ยมันก็จะ สามารถเลือกปริมาณน้ำได้ให้เหมาะสมกับต้นไม้นั้นๆนะคะ แล้วก็จะสามารถลดได้อย่างทั่วถึงและที่สำคัญคือมันมันไม่เปลืองน้ำนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีหัวเนี่ยเราอาจจะลดไปน้ำออกมาเต็มที่ทำให้เปลืองน้ำนะคะ การเก็บรักษานะคะ ก็คือหลังจากใช้งานทุกครั้งจะต้องม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรวางไว้กลางแจ้งหรือถูกแสงแดดตลอดวันนะคะ เพราะจะทำให้สายยางเนี่ยเสื่อมคุณภาพนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือเดาถูกไหมคะ ถ้าเห็นรูปแล้ว เสียมนั่นเองนะคะ โดยทั่วไปตัวเสียมเนี่ยจะทำด้วยโลหะนะคะ ด้ามถือจะทำด้วยไม้หรือโลหะนะคะ ใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆนะคะ หรือใช้พรวนดินให้เป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็พรวนดินรอบๆโคนต้นของพืชนะคะ การเก็บรักษานะคะ ก็คือหลังจากใช้แล้วทุกครั้งนะคะ จะต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งทาน้ำมันป้องกันสนิมนะคะ ส่วนที่เป็นโลหะถ้าด้ามหลวมหรือชำรุดจะต้อง ซ่อมแซมให้ด้ามกระชับแน่นสนิทนะคะ ถ้าบิดงอหรือบิ่นให้ใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนั่นเองนะคะ เพราะทุกครั้งที่เราใช้เสียมเนี่ย บางทีมันอาจจะไปโดนพวกก้อนหินนะคะ ดินแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการบิ่นได้นะคะ ก็ใช้ค้อนทุบๆให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ แล้วก็สำรวจเรื่องด้ามจับก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวด้ามที่หลอมมาจาก วัสดุเดียวกันนะคะ ก็มักจะมีความหลวมได้นะคะ ก็ต้องเรียนต้องก่อนใช้หรือหลังใช้ก็ต้องสำรวจอยู่เสมอ ให้มันพร้อมใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ อ่า ต่อไปเดาออกไหมคะ จากรูปนะคะ อ่า ก็คือจอบนั่นเองนะคะ ตัวจอบเนี่ยจะทำด้วยโลหะนะดำส่วนด้ามถืออาจจะเป็นไม้หรือโลหะก็ได้นะคะ หน้าจอบนะคะ บางชนิดเนี่ยจะเว้าลึกด้านข้างจะเลียวและเรียวแหลมคมเพื่อให้ขุดลงไปในดินได้ง่ายขึ้นนะคะ บางอันก็จะเป็นแบบตัดตรงนะคะ แต่ก็จะมีความคมก็คือคำว่าคมในที่นี้ก็คือจะมีการรับให้ปลาย หน้าจอบเนี่ยคมนะคะ กว่าส่วนอื่นนะคะ เป็นแบบแหลมคมบางๆนะคะ เพื่อจะจอบใช้สำหรับขุดดินนะคะ ที่มีความแข็งและเหนียวนะคะใช้สำหรับขุดพลิกหน้าดินนะคะ หรือยกร่องนะคะ แปลงปลูกพืชนั่นเองนะคะ ก็คือเวลาเราจะปลูกพืชในแปลงจะนิยมใช้จอบนะคะ เพื่อยกหน้าดินคืออะไร ยกหน้าดินคือสลับดินจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ ยกร่องนะคะยกร่องก็คือทำให้เป็นร่องนะคะสำหรับให้เป็นแบบอ่ากั้นบางทีก็ร่องน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นภาพนะคะอ่าวิธีการเก็บรักษานะคะก็คือต้องล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะทาน้ำมันกันสนิมชนิดที่เป็นโลหะนะคะอ่าตรงส่วนที่เป็นโลหะนะคะเพราะว่า ตรงที่เราเป็นโลหะมักจะถ้าโดนน้ำแล้วเราไม่เช็ดให้แห้งเลยนะคะมันจะเป็นสนิมแน่นอนนะคะถ้าถ้าด้ามรวมนะคะหรือก็หรือชำรุดก็ต้องซ่อมแซมนะคะให้ด้ามมันกระชับแน่นสนิทนะคะถ้าบิดงอหรือบิ่นนะคะให้ใช้ค้อนทุบหรือตัดดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะด้ามหลวมไม่ได้เลยนะเจาะเพราะว่าบางทีมันใช้วิธีการ อะไรคะเหวี่ยงออกไปถ้าด้ามหลวมนะคะบางทีปลายตัวโลหะนะคะหลุดออกจากด้ามถือนะก็จะเป็นอันตรายกับคนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะฉะนั้นนักเรียนต้องคอยระมัดระวังถ้าใช้อุปกรณ์นี้ต้องดูว่ามันไม่ได้ชำรุดนะเอ่อยังแน่นอยู่เสมอนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าดูรูปแล้วนะคะก็คือช้อนปลูกนั่นเองนะคะช้อนปลูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำจากเหล็กตีเป็นแผ่นแบนๆนะคะอ่าดัดให้โค้งคล้ายกับช้อนนะคะปลายแหลมมนด้ามมีทั้งมีทั้งที่เป็นแบบไม้นะคะแล้วก็เหล็กเหมือนกันนะคะช้อนปลูกใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆนะคะพวกเพื่อปลูกพืชแล้วก็ใช้ขุดย้ายต้นกล้านะคะอ่า ต้นกล้าคือต้นไม้ต้นเล็กๆนั่นเองนะคะก็คือต้นไม้ที่เพิ่งงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้นกล้านะคะอ่าการเก็บรักษานะคะอ่าเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะทาน้ำมันป้องกันสนิมส่วนที่เป็นโลหะนะคะกับเก็บเข้าที่โดยการแขวนหรือวางไว้บนชั้นวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะอ่าดูจากรูปนะคะเดาออกไหมคะอ่ามีหน้าตาคล้ายกับอะไรนะคะ อ่าส้อมพรวนค่ะทำด้วยโลหะคล้ายนะลักษณะคล้ายกับส้อมนั่นเองนะคะใช้สำหรับพรวนดินให้ร่วนซุยรอบๆต้นไม้ที่มีขนาดเล็กและขุดถอนพวกขุดถอนวัชพืชต่างๆก็ใช้ส้อมสามารถที่จะอ่าแทงเข้าไปแล้วก็ เอาดึงขึ้นมาได้นะคะดึงพวกวัชพืชได้ไม่ควรใช้กับดินแข็งหรือก็ดินเหนียวนะคะเพราะว่าจะทำให้ส่วนที่เป็นซี่ฟันเนี่ยมันหักหรืองอได้นะคะเพราะบางทีเขาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะพวกดินแข็งๆหรือดินเหนียวเราก็จะไม่ใช้ส้อมพรวนนะคะเราใช้วัสดุชนิดอื่นนะคะในการเก็บรักษานะคะใช้งานแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ทาน้ำมันป้องกันสนิมเหมือนกันเลยค่ะอ่ะวัสดุทุกชิ้นนะคะที่มีโลหะนะคะก็สังเกตว่าจะใช้น้ำยาน้ำมันป้องกันสนิมนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทามันจะทำให้เป็นสนิมนะคะแล้วมันก็จะทำให้เสียหายชำรุดไม่อยู่กับใช้งานได้ไม่นานนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเก็บเข้าที่นะคะโดยการแขวนนะคะหรือวางบนชั้นวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะก็ควรจะมีที่เก็บให้ชัดเจนนะคะสำหรับอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่แบบว่าเราเก็บไม่ดีอาจจะมีคนมาหยิบไปเล่นนะคะด้วยความไม่รู้อะไรต่างๆนะคะมีเด็กเล็กๆในบ้านก็อันตราย นะคะ อุปกรณ์ตัดถัดไปนะคะ คือกรรไกรตัดกิ่งนั่นเอง เห็นรูปแล้วนักเรียนเดาถูกไหมคะ กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ก็ใช้สำหรับตัดและตกแต่งกิ่งไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะ เมื่อใช้นะคะต้องปลดล็อกเพื่อให้สปริงยืดออกนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ล็อกสปริงทันทีนะคะ ด้วยว่ากรรไกรตัดกิ่งก็มีความคมนะคะ และที่สำคัญตัดกิ่งไม้ยังขาดนะคะ ฉะนั้นถ้าตัดโดนอวัยวะในร่างกายเรานะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ไม่เล่นกันนะคะ การเก็บรักษานะคะ ก็คือภายหลังจากการใช้งานแล้วควรเช็ดยางไม้ออกให้สะอาดนะคะ ทาน้ำมันป้องกันสนิมนะคะ ส่วนที่เป็นโลหะแล้วก็เก็บเข้าที่แขวนหรือแขวนให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะอ่าเห็นไหมนะคะนะการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยในอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ นี่เป็นความรู้พื้นฐานก็คือถ้านักเรียนอยากจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยคืออุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องมีนะคะ ต้องเตรียมไว้นะคะในการปลูกเพราะว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็มันจะต้องเป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเนี้ยอย่างอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ใช้พวกจอบนะคะ พวกอะไรเสียมอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นในเมืองอย่างเราเนี่ยเราก็อยู่ในเมืองเนาะพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะคะ ก็อาจจะใช้แค่ปลูกในกระถางนะคะ อุปกรณ์พวกช้อนปลูกเสียมอะไรเงี้ย นักเรียนก็อาจจะได้ใช้นะคะ ส้อมพวนนะคะกรรไกรตัดกิ่งอะไรแบบนี้นะคะ ทางอาจจะเป็นบัวรดน้ำเล็กๆนะคะ แต่อันนี้คุณครูเอามาให้ดูในกรณีที่ท่านนักเรียนมีพื้นที่นะคะ ก็สามารถมีอุปกรณ์พื้นฐานเหล่านี้ติดบ้านไว้นะคะสำหรับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เรื่องถัดไปค่ะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ มาสรุปให้ฟังหลังจากเราเรียนรู้เรื่องเครื่องมือแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าอ่ามีวิอ่าเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือเนี่ยต้องปฏิบัติยังไง มาดูข้อแรกเลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์แต่ละชนิดนะคะ ศึกษาให้ดีว่าใช้ยังไงนะคะ สอง ใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับชนิดของงานนะคะ ไม่ควรใช้แบบว่าเช่นเอาคีมอ่าไม่ขอโทษ เอากรรไกรตัดกิ่งไปตอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะคะ ก็ต้องใช้ให้ถูกเหมาะสมกับงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะ ตรวจสอบนะคะ สภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ก่อนนำไปใช้งานเสมอ หาว่าไม่หลวมไม่ขาดไม่ ไม่หลุดนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้เฉียงจอบอย่างเงี้ยจะฟันดินอย่างเงี้ย จอบหลวมปุ๊บกำลัง อ่าเวียงจอบลงไปแล้วอ่าหัวหลุดไปโดนหัวใครก็เกิดอันตรายได้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าเครื่องมือนะคะ และอุปกรณ์เสียหายนะคะ ก็ควรซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนใช้งานนะคะ ทุกครั้งเลย ก่อนเราใช้เสร็จแล้วต้องดูว่า มันเสียหายไหม มันอยู่ในสภาพยังใช้งานได้ไหม เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ซ่อมแซม นักเรียนปล่อยทิ้งไว้ มันอาจจะทำให้เสียไปเลยนะคะ ก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะ อ่า ต้องรีบเมื่อเห็นการชำรุดก็ต้องรีบซ่อมแซมเลยนะคะ นะคะ มาดูข้อถัดไปนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างปลอดภัยนะคะ ข้อที่ห้า ห้ามนำเครื่องมือและอุปกรณ์มาเล่นกันนี่สำคัญมาก เพราะว่าอุปกรณ์นะคะ ก็มีความมี มีทั้งแบบมีคมนะคะ เป็นเหล็ก เป็น เป็นไม้นะคะ ถ้าเราเอามาเล่นกันนะคะ แล้วใช้งานผิดประเภทก็เกิดอันตรายได้นะคะ ฉะนั้นไม่ควรนำมาเล่นกันนะคะข้อที่หกนะคะ ควรแต่งกายให้รัดกุมแล้วก็เหมาะสมในการปฏิบัติงานนะคะ อาจจะใส่หมวกใส่ถุงมือนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดด เอ่อ ใส่ถุงมือเพื่อไม่ให้มือสกปรกมากนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคบางชนิดเข้าสู่ร่างกาย ฉะนั้นในการทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องใช้ใส่เสื้อผ้านะคะ ให้แต่งตัวให้รัดกุม แล้วก็เหมาะสมกับการปฏิบัติงานเสมอนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะควรวางเครื่องมือนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ อย่าวางนอนไปกับพื้น เพราะอาจจะเหยียบนะคะ ลื่นหกล้มหรือเกิดบาดแผลได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราเดินอยู่ในบริเวณที่ทำงานเนี่ย มันอาจจะเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเสมอนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะ การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างปลอดภัยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อยอยู่เสมอนะคะ ภายหลังจากการใช้งานนะคะ เพราะว่าเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วก็นะ เขาเก็บเข้าที่นะคะ เวลาใช้ครั้งต่อไปก็จะได้หาเจอนะคะ แล้วก็สามารถหยิบจับใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ในระหว่างใช้งานนะคะ ต้องระวังบุคคลข้างเคียงอย่างเสมอนะคะ เพราะบางทีอุปกรณ์บางชนิดนะคะ ถ้ามันชำรุดนะคะ มันอาจจะไปโดนได้ หรือแม้กระทั่งเราเวียงจอบเนี่ย บางทีคนยืนข้างๆเนี่ยเราไม่ทันมองนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เวลาใช้งานเนี่ยบางทีเราก็ต้องมองว่าเออไม่มีใครอยู่ใกล้เราจนประสบอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบนะคะ เมื่อปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะ ควรทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะใช้งานในครั้งต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเมื่อนักเรียนเราทำความเราใช้แล้วทำความสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราทำให้มันพร้อมใช้งานเสมอนะคะ ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาว่าอาจจะอ้าวอุปกรณ์พังไหมต้องมานั่งเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติเราใช้เราแบบดูแลให้มันอยู่พร้อมใช้งานครั้งต่อไปแล้วก็หยิบจับทำงานได้สะดวกนะคะอ่าเราก็เรียนนะคะ จบไปแล้วกับเรื่องของเครื่องมือนะคะ อ่าเครื่องมือมีนักเรียนจำได้ไหมว่ามีกี่ชนิดนะคะใครจำไม่ได้จะต้องดูคลิปอีกรอบนึงนะคะอ่าจบเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมาเรียนได้ความรู้แล้วนะคะ นักเรียนก็เอามานะคะเป็นสรุปนะคะ เป็นแผนภูมิความคิดจริงๆแล้วตัวอย่างแผนภูมิความคิดครูให้มาแบบนี้นักเรียนอาจจะทำให้มันเป็นยังไงคะมากกว่านี้ก็ได้นะอ่าทำเป็นแบบเหมือนต้นไม้แผนภูมิความคิดมันสามารถโยงต่อกันได้อีกนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะอ่าไม่ใช่ว่าใส่แค่บัวรดน้ำแล้วจบนะคะนั่นเองอาจจะใส่บัวรดน้ำบัวรดน้ำอ่าใช้อะไรมีอะไรบ้าง เก็บรักษาอย่างไรนักเรียนก็เขียนมาให้ละเอียดที่สุดนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ความรู้แล้วก็สามารถวิเคราะห์เอาความรู้ออกมานะเขียนเป็นใบงานชิ้นนี้นะมันจะได้สมบูรณ์นะคะ เราต้องพยายามแตกความรู้เยอะๆนะคะ ว่าวันนี้ที่ครูพูดมีมีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ใน ชนิดนี้ในของชนิดนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแตกเป็นประโยคมาเลยเยอะๆนะคะอ่าไม่ใช่บอกว่าเครื่องมือในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับว่าบัวรดน้ำจบเออมันจะไม่ใช่อะคุณครูพูดต้องเยอะแยะ นักเรียนอาจจะใช้ความรู้ที่จากการฟังคุณครูเนี่ยมาเขียนต่อยอดนะคะ เป็นอ่าเป็นความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็มาเขียนลงไปในอ่าเรื่องเกี่ยวกับสรุปนะคะ แผนภูมิความคิดเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ นะคะในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็การใช้เครื่องมือนะคะในการปลูกอย่างปลอดภัยนะคะจบไปแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับรูปภาพทุกรูปนะคะในการทำคลิปวิดีโอ ชิ้นนี้นะคะ สื่อการสอนชิ้นนี้นะคะ ที่คุณครูตั้งใจทำขึ้นมานะคะ ก็เพื่อให้เผยแพร่ความรู้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ให้ทุกคนที่สนใจสามารถเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วลองเอาไปทำนะคะ ทุกครั้งที่มีกิจกรรมท้ายบทก็ครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ